สวัสดีครับคุณผู้ชมสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะฮะหนูจะนำเรื่องราวนะครับสองเรื่องราว ที่กำลังนะครับเป็น นะครับโด่งดังนะฮะทั้งในโลกโซเชียลแล้วก็สื่อหลักนะครับมาฝากคุณผู้ชมนะฮะ เอาละฮะก่อนจะไปรับชมคลิปนะครับก็กดติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์นะฮะแชร์ไปยังแพลตฟอร์มอื่นก็ได้นะครับและที่สำคัญอย่าลืมกดรูปกระดิ่งเลื่อนขึ้นไปคำว่าทั้งหมดนะครับ อีกหนึ่งอย่างนะครับก็ขอฝากนะครับปุ่ม Super Thanks ด้วยนะฮะเข้าไปสนับสนุนกันด้วยนะฮะคุณผู้ชม ช่องนะครับของผมนะครับเป็นช่องที่มีคุณธรรมจริยธรรมนะครับแล้วก็ซื่อสัตย์นะฮะ ไม่ยุ่งเกี่ยวนะครับกับอบายมุขนะฮะแล้วก็สิ่งเสพติดนะฮะคุณผู้ชม ก็ขอขอบคุณกัลยาณมิตรนะครับอีกครั้งนะฮะคุณผู้ชม เอาละครับเรื่องราวแรกนะฮะเดี๋ยวผมพามาดูเรื่องราวของอาศรมฤาษีเณรนะครับธาตุพุทธคุณนะครับ ล่าสุดนะฮะเดี๋ยวผมพามาดูอ่างน้ำมนต์นะฮะคุณผู้ชมจากนั้นนะฮะเดี๋ยวผมจะพาไปแปลนะครับเป็น ปริศนาธรรมนะครับจากคลิปวิดีโอก่อนนะครับก็นำปริศนาธรรมแท้นะครับมาฝากทุกท่านนะครับคลิปวิดีโอนี้นะฮะจะพามาวิเคราะห์นะฮะคุณผู้ชมแล้วก็ดึงตัวเลขออกมานะครับเพราะว่าวันนี้ก็เป็นวันที่เศรษฐีคนใหม่นะครับก็จะเกิดขึ้นนะฮะ เดี๋ยวผมพาไปดูนะครับอ่างอาศรมฤาษีเณรกันก่อนนะฮะคุณผู้ชมเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ และนี่ก็คืออ่างอาศรมฤาษีเณรนะครับล่าสุดนะฮะตัวเลขก็เริ่มลงตัวกันแล้วนะครับจับกลุ่มกันแล้วนะฮะคุณผู้ชม นี่ครับตามนี้เลยนะฮะ เดี๋ยวผมจะพาไปวิเคราะห์ลงกระดาษนะฮะเพื่อความชัดเจนนะฮะคุณผู้ชม เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ ขออนุญาตนะครับเขียนลงกระดาษนะฮะ ขออนุญาตเซตอุปกรณ์สักครู่หนึ่งนะครับคุณผู้ชมเอาแบบเรียวๆกันไปเลยนะครับเอาแบบความเป็นจริงนะฮะคุณผู้ชม นี่นะครับ เอาละฮะที่ผมได้บอกไปเบื้องต้นนะครับที่ผมให้ดูก็คืออ่างอาสมฤาษีเนรนะครับแล้วผมจะพามาวิเคราะห์ในคลิปวิดีโอนี้นะฮะแล้วเราวิเคราะห์ไปพร้อมๆกันเลยนะฮะคุณผู้ชมไปกันเลยครับ สำหรับนะครับอาสมฤาษีเนรธาตุพระพุทธคุณนะครับก็ตั้งอยู่ที่จังหวัดนคร อยุธยานะฮะคุณผู้ชมอยู่ที่นะครับ ตำบลโพแตงนะครับอำเภอโพไซนะฮะคุณผู้ชม ก็มีนะครับอาสม ที่นั่นเลยนะครับใหญ่โตนะครับมโหฬารนะฮะคุณผู้ชม ก็เข้าไปนะครับท่านที่ต้องการนะครับเข้าไป ทำบุญนะครับก็เข้าไปที่นั่นเลยนะครับ เอาละฮะมาดูตัวเลขที่ผมบอกไปเบื้องต้นนะครับจากอ่างนะครับก็จะมีนะครับ ตัวเลขจากอ่างนะฮะ ที่มีตัวเลขนะครับก็คือสอง สาม ห้า ศูนย์ เก้า แปด เก้ากับหกนะครับเป็นตัวเดียวกันนะฮะคุณผู้ชม ทีนี้นะครับมาตัวเลขที่จับกลุ่มนะครับรอยจับกลุ่มนะฮะก็มีดังนี้ ตัวเลขรอยจับกลุ่มนะครับหมวดแรกนะฮะก็มีแปด เก้า ศูนย์นะฮะ แล้วก็นะครับอาจจับสลับนะครับก็เป็นศูนย์ เก้า แปด แล้วต่อมานะครับตัวเลขที่จับกลุ่มอีกนะครับก็คือ สาม ห้า จับสลับนะครับเป็นห้าแล้วก็สาม ก็จะมีตัวเลขที่ลอยเด่นนะครับลอยเด่นก็คือ สองนะฮะคุณผู้ชมตัวเลขที่ลอยเด่นนะฮะ ตัวเลขนะครับที่น่าสนใจนะครับของอาสมฤาษีเนรนะครับก็คือไปที่ เก้าแปดนะครับผมเน้นไปที่นะครับเป็น แปดเก้าศูนย์ แล้วก็ศูนย์เก้าแปดนะฮะ ต่อมานะครับเดี๋ยวมาดูปริศนาธรรมนะครับของพระอาจารย์ชัยชนะกันบ้างนะครับ ที่ผมกล่าวไปในคลิปวิดีโอก่อนหน้านี้นะฮะเดี๋ยวมาวิเคราะห์ไปพร้อมๆกันในคลิปวิดีโอนี้นะฮะ เดี๋ยวก่อนอื่นนะครับผมมาทบทวนนะครับของ ปริศนาธรรมนะครับของพระอาจารย์ก็คือนะครับเป็นไข่เป็ดนะฮะ วันนี้น่าจะมีฝันหวานนะครับก็รอติดตามนะครับกดติดตามไว้เลยนะฮะคุณผู้ชม เอาละครับเดี๋ยวเราไปแปลกันเลยนะฮะ ขออนุญาตนะครับใช้ปากกาสีแดงนะครับเพราะปริศนานะครับเป็นสีแดงนะฮะ ปริศนาของพระอาจารย์นะครับก็นะครับเดี๋ยวผมจะถอดแบบออกมานะฮะ นี่นะครับผมก็ได้ถอดแบบออกมาแล้วนะฮะคุณผู้ชมเดี๋ยวเราไปวิเคราะห์พร้อมๆกันนะครับ คำว่าไข่นะฮะก็เหมือนกับตัวนะครับสลายไม้ม้วนนะครับก็เหมือนกับเจ็ดเลยนะฮะ สไลด์ไม้เหมือนไม้ม้วนนะครับก็เหมือนกับเจ็ดนะฮะ แล้วตัวนี้นะครับก็เหมือนกับเก้านะฮะ แล้วขีดตรงนี้นะครับก็เหมือนกับหนึ่งนะฮะคุณผู้ชม นะครับ ก็จับสลับเป็นนะครับหนึ่ง เก้า เจ็ดนะฮะ เดี๋ยวมาดูนะครับคำว่าเป็ดกันบ้างนะครับคำว่าเป็ดตัวนี้นะฮะก็ สังเกตดูนะครับเหมือนกับหกนะฮะเดี๋ยวผมจะแปลด้านบนนะครับล้วนๆเลยนะครับ หก แล้วตัวนี้นะครับเหมือนกับเลขไทยก็คือเลขแปดนะฮะ แล้วตัวนี้นะครับก็เหมือนกับเลขหนึ่งนะครับก็เป็นหนึ่ง หกนะครับแปดหนึ่งนะฮะแล้วก็ จับสลับนะครับเป็นหนึ่ง แปด หกนะฮะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับใช้วิจารณญาณในการรับชมเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ